ประคองผ้า ประคองผ้า เดี๋ยวรอรอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราช ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้ สำนักงานคณะกรรมการ ส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา น้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาส ในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้ว เห็นสมควรแด่พระเดชพระคุณพระรัตนมุนี ผู้เป็นอธิบดีสงฆ์แห่งพระอารามนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจที่จะกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระวินัยนิยมพระบรมพุทธานุญาตได้ หากภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสุนาตุ เมภันเตสังโฆ อิทังสังฆสะกฐินาตุสังอุปนัง ยาติสังฆสะปัตตกลัง สังโฆ อิมังกฐินาตุสังอายสมโตรัตนมุนิสา อารยามิ
อันนี้ก่อนนะ ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มังกร รุโรจน์ประภากร รองเลขาธิการคณะกรรมการสกสคถวายผ้าไตร ขอเรียนเชิญนายพิพัฒน์พุ่มยี่สุนรองเลขาธิการคณะกรรมการสกสคถวายพัดรอง เชิญนางวันลีกรรมการสกสคถวายพัดรอง ได้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีเกียรติทั้งสิบท่าน ได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งสิบสองรูป
จึงขอภาวนาถวายจตุปัจจัย ถวายพระราชกุศลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนสองพันสี่ร้อยหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ จึงประกาศเพื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง อุบาสก อุบาสิกา และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้โปรดทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกัน
ได้ถวายภาวนาบัตรพร้อมทั้งปัจจัยเพื่อ
จังกโรติวานาเตนะทากินาโอนาเตปิปุญญาปสังฆา นุ ภาเวนัสทาโส ทิ ภาวันตุเต
ที่ร่วมสนับสนุน และจากนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนมุนีจะเมตตามอบของ
ทั้งหมดตรง